วันนี้เป็นวันที่เรารู้สึกแบบ <sighs> เป็นวันที่แบบไม่มีแรง ทุกคนค่ะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าบางวันเราเหนื่อยมากๆ แล้วก็แบบไม่มีแรงที่จะทำอะไร แล้วก็วันทั้งวันน่ะก็คือเหมือนดิ่งแล้วก็ดาวไปเลย รู้สึกว่าไม่มีพลังไม่มี energy ที่จะทำอะไรเลยค่ะ ทุกคนเหมือนอย่างวันนี้พลอยก็เป็นนะคะ เป็นแบบคือทุกคนอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะดาวมันมีสิทธิ์ที่จะแบบเราไม่อยากทำอะไรเลย วันนี้เหนื่อยจังเลย วันนี้เป็นวันที่เรารู้สึกแบบ <sighs> เป็นวันที่แบบไม่มีแรงอะทุกคนมันก็เหมือนฉุดคิดได้ว่าเออเราต้องปลุก energy เราขึ้นมาคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยการที่พลอยทำวิธีนี้ ทุกๆ ครั้งพลอยก็จะทำวิธีนี้ ให้ตัวเองอะหายรู้สึกแบบหายเหนื่อยอะทุกคนเหมือนให้รางวัลตัวเองนะคะ ทุกคนก็ วิธีนี้พลอยคิดว่าทุกคนก็น่าจะ <laughs> มันเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ basic เนาะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้พลอยจะมีวิธีไหนที่ทำให้ความรู้สึกแบบว่าเออให้ความรู้สึกมัน flow กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้มันแบบไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าบางวันที่พลอยมาบอกทุกคนอย่างเงี้ยพลอยก็รู้สึกแบบ เหนื่อยเหมือนกันอะทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่มันเหนื่อย แล้วก็มันไม่ได้กับแบบเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยกับงานมันเหนื่อยกับสิ่งที่เหมือนกำลังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาบอก trick ง่าย ๆนะคะสำหรับ ใครที่แบบเป็นแบบพลอยคนเรามันก็ มีความรู้สึกแบบบางวันก็happy บางวันก็ enjoy บางวันก็เหนื่อย แล้วบางวันก็แบบวันนี้เราอยากพักอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร ให้ความเหนื่อยนั้นมันหมดไปแต่จริงๆอะความเหนื่อยของเรามันอยู่ที่ตรงไหนกัน <laughs> มันจะไปหยุดที่ตรงไหนนอกจากตาย คนที่ไม่เหนื่อยอ่ะคือคนที่ตายแล้วถูกต้องไหมคะ ทุกวันนี้พลอยก็ยังต้องแบบ active ตัวเองเรื่อยๆในกับงานกับอะไรเงี้ย แต่ว่าบางครั้งมันก็มีเหนื่อยกับงานหรือกับสิ่งที่เราทำใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนแล้วก็มาทักทายกับทุกคนใน EP นี้ค่ะว่า วิธีที่ทำให้พลอยหายเหนื่อยแล้วก็ให้รางวัลตัวเอง มันเป็นสิ่งเล็กๆรู้สึกว่าเราอยากให้กำลังใจตัวเอง ในความเหนื่อยล้าของเราเพิ่ม energy ให้กับตัวเราเองเนาะมันไม่ผิดเลยนะคะ ที่วันนั้นเนี่ย เราจะเหนื่อย วันนั้นเราจะไม่มีพลังที่จะทำอะไรเลย แล้วก็ดิ่งมันไม่ผิดเลยค่ะ เพราะทุกคนอ่ะมีสิทธิ์ที่จะเหนื่อย ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ อยากอยู่เฉยๆอยากไม่ต้องทำอะไรในของวันนั้นนะคะ อยากจะอยู่นิ่งๆ ไม่ได้อยากออกไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนทุกคนอาจจะมีfeeling แบบนั้นเนาะก็ไม่ผิดค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนที่จะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนความเหนื่อยล้าหรือความอะไรก็ตามแต่ whatever ที่อยู่บนโลกเนี้ยมันมีอยู่แล้วก็ดับไปอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาสัจธรรมของชีวิตเนาะนานาจิตตังให้ตัวเองลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เออ ไม่เป็นไรวันนี้มันก็แค่เป็นวันที่แบบเราแค่เหนื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เป็นวันใหม่ มันก็จะมีเรื่องใหม่มาให้เราได้ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้คิดอีกนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเหนื่อยกับงานหรือเหนื่อยกับอะไรก็ตามแต่ก็ที่พลอยบอกไปก็ปลุก energy ที่พลอยกำลังจะทำอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:07 ค่ะพี่น้องพลอยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ทั้งวันวันนี้สามีเพิ่งปลุก energy ในตัวของพลอยเองว่า เราออกไปกันเถอะนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสิ่งที่พลอยทำให้รู้สึกว่าคลายเครียดมากที่สุดมีอะไรนะคะ ไปกันเลยจ้า
ไปจ้า
<laughs> มืดเร็วค่ะทุกคนเพราะว่าพัทยาช่วงนี้อากาศดีมาก สรุปนะคะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆของพลอยนั่นก็คือการได้กินของอร่อยๆที่ตัวเองชอบที่ตัวเองอยากมาทำค่ะทุกคนค่ะ ตอนนั่งรถมานะคะพลอยเนี่ยบอกกับตัวเองเลยว่าให้ภูมิใจแล้วก็ happy กับสิ่งที่ตัวเองทำแม้ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ ก็ตามนะคะ ทุกคนพลอยก็เลยรู้สึกจริง ๆ เราต้องภูมิใจกับตัวเองมากๆ เราต้องอย่าไปนอยกับอะไรความเหนื่อยเนี่ยมันมีกันทุกคนค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเรานอนพักเดี๋ยวเราได้กินของอร่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายแล้ว ความเหนื่อยเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปนะคะ ก็สัจธรรมเนาะค่ะเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาแถวสายพัทยาใต้นะคะ ทุกคนค่ะอยู่แถวบิ๊กซีเลยค่ะ วันนี้เรามากันที่ไซมอนหมูกระทะนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์169 บาทค่ะทุกคนค่ะ ตอนแรกพลอยกับคุณเจกะว่าจะไปกินแถวล่มโพหมูกระทะนะคะ แต่ว่าพอรู้สึกว่าเอ้ยคนแอบเยอะแน่ๆเลยแล้วเราก็อยากลองอะไรใหม่ ๆ ด้วยค่ะ เพราะว่าพลอยไปร้านล่มโพหมูกระทะแล้วค่ะหนึ่งครั้งก็เลยมาที่ร้านเปิดใหม่นะคะไซมอนบุฟเฟ่ค่ะทุกคนเป็นร้านที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยราคาย่อมเยามากนะคะ แล้วก็คนมันไม่เยอะค่ะ เหมือนได้นั่งกินแบบว่าชิลๆ relax จริง ๆนะคะ อยู่แถวๆบิ๊กซีสายพัทยาใต้ค่ะเยื้องๆกับร้านแถวๆแม่ค้าลุงรองเท้าค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปเลยความเหนื่อยของเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองค่ะ เหนื่อยเนี่ยนอนพักเดี๋ยวก็หายตื่นขึ้นมา ถ้าพรุ่งนี้ยังเศร้าอีกก็ไม่เป็นไรค่ะ ความเหนื่อยความท้อสำหรับตัวพลอยนั้นเป็นเรื่องปกติค่ะ มีทุกคนแต่ว่าเราจะเหนื่อยในเรื่องอะไรแค่นั้นเองค่ะ เหนื่อยนิดเหนื่อยน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแต่ความเหนื่อยแล้วแต่ความอะไรที่เราจะเจอนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านนี้เลยนะทุกคนค่ะ มากันเยอะๆนะคะ ร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่ 169 บาทต่อคนค่ะ แล้วก็น้ำเนี่ยคนละ 39 refill เติมได้ตลอดนะคะพลอยนะคะ ก็เวลาที่เหนื่อยก็บอกกับตัวเองนะคะ ว่าจำไว้แค่นี้ว่าถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเหนื่อยกับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือพักผ่อน พักผ่อนเลยค่ะ แล้ววิธีพักผ่อนของพลอยเนี่ยก็เป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองก็คือการกินของที่เราชอบ แล้วก็อยากจะไปในสถานที่เราอยากไปทำให้ใจเราเนี่ยมันฮิวมากขึ้น ขอให้หายเหนื่อยกับทุกๆเรื่องที่เราจะเจอนะอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเธอเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็แค่บางวันที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยเท่านั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีขึ้นเอง แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่อีก108,000เรื่อง <laughs> วันนี้ก็คือเยอะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่ให้เราคิด เพราะฉะนั้นก็คือนอนพัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ ถ้าอยากกินอะไรก็คือกินเลยค่ะ ทุกคน เหมือนวันนี้พลอยออกมากินหมูกระทะ ก็ฮิวใจดีนะ หมูกระทะจะช่วยฮิวใจทุกอย่าง อย่าทำงานหนักจนลืมกินหมูกระทะ คำนี้จริง อันนี้คำนี้จริงนะทุกคน <laughs> สำหรับตัวพลอยแล้วเนี่ยพลอยไปอ่านหนังสือเล่มนึงค่ะ เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยเนี่ย เราก็เหนื่อยได้ พักได้ พอก่อนก็ได้ แต่ว่าก็อย่าใช้คำว่าพักก่อน พอก่อนจนพร่ำเพรื่อค่ะ ทุกคน เราใช้ได้เวลาที่เราจำเป็น เวลาที่เราเหนื่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวพลอยแล้วนะคะ ในช่วงนี้พลอยรู้สึกว่าพลอยอยากทำแล้วก็วางแผนเพื่ออนาคตตัวเองค่ะ แล้วก็ได้มีการคิดเยอะจนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย <laughs> แล้วสามีก็คือให้กำลังใจเก่งมากนะคะ พยายามที่จะ ให้กำลังใจเราว่าเอ้ยเธออย่าไปซีเรียสมากอะไรกับอนาคตนะคะว่า ของเธอเนี่ย มันจะโฟลว์เมื่อไหร่ที่เธอทำวันนี้มันคือดีที่สุดแล้ว นั่นคือสิ่งที่เธอกำลังบิวตัวเองกำลังสร้างตัวเอง แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเธอเนี่ยก็จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จ อาจจะเล็กอาจจะน้อยเนี่ยให้เธอตั้งใจกับสิ่งที่เธอทำแล้วก็อย่าไปเครียดมากอย่าไปซีเรียสมาก เพราะว่าช่วงเนี้ยพลอยรู้สึกว่าพลอยมีการวางแผนกับอนาคตตัวเองอะเยอะมากเหมือนกัน ในการที่จะลงทุนในการที่จะ investment บางสิ่งบางอย่างกับชีวิตตัวเองอะค่ะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรามีบางวันที่มันไม่สำเร็จเราก็ดาวไป แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ในทุกๆวันพลอยก็ได้สามีเป็นคู่คิดนะคะทุกคนว่าเอ้ยเราจะทำยังไงเพื่ออนาคตที่เรามั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนสู้ต่อไปค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยอิ่มแล้วเสร็จแล้วพี่น้อง
<laughs> เขาบอกว่าถ้า you don't have good feeling อ่ะ you need to go some eat some enjoy food แล้ว you จะ feel better
Yes.
เขาบอกว่าถ้า มีคนอะบอกพลอยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เหมือนอารมณ์ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลองไปกินข้าวก่อนถึงห้องละทุกคนวันนี้ ไม่ได้มีอะไร มากมายนะคะทุกคนคะก็ อย่างที่บอกไปเลยเนาะว่า นี่แหละค่ะคือความสุขเล็กๆน้อยๆเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ทำไมเราเหนื่อยจังเลยแล้วก็ มีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองนะคะก็เหมือนอย่างนี้นะคะทุกคนก็คือการกินของที่มีความสุข <laughs> การกินของที่เราชอบแล้วก็อยากจะกินนะคะเหมือนวันนี้ค่ะทุกคนค่ะพลอยก็นำเสนอสิ่งเล็กๆน้อยๆผ่านทุกคนเนาะแล้วก็พลอยรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่พลอย เหนื่อยกับการทำงานหรือเหนื่อยกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพลอยก็จะ ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปหาสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราชอบกินอาหารอร่อยๆ ของอร่อยๆกินอย่างเงี้ย ก็ทำเพื่อตัวเองมากๆเนาะ เพราะว่าร่างกายเนี้ยมันเป็นร่างกายที่เราต้องใช้ทำงาน เราต้องใช้สมองคิด เราต้องใช้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนถ้าเรา ร่างกายนี้ถ้าเราดูแลไม่ดี เราก็ ไม่มีแรงที่จะทำงานต่อไป แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันตัวเองรักตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากมาบอกทริคดีๆนะคะสำหรับตัวพลอยเองเวลาที่พลอยรู้สึกว่าพลอยดิ่งกับอะไรบางสิ่งบางอย่างพลอยก็มาแชร์ในบางสิ่งบางอย่างให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็รับฟังกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ happy และ enjoy นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจได้อยู่หน้าจอทุกคนไปนานๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ happy กับวิดีโอนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ